อันนี้ดูให้ดีนะคะนี่สำคัญมากจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ง่ายๆก็อย่างเช่นว่า x ของเราเนี่ย absolute x อยู่ใน a ก็จะอยู่ในช่วง x โดยที่ x นะคะ น้อยกว่าลบหนึ่งกับ หนึ่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นว่า x เนี่ยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้นจากลิมิตอันนี้ก็คือ ลิมิตของเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง n โดยที่ x ไปสู่ infinity นะคะ เมื่อใส่ค่า infinity เข้าไปถูกไหมคะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งยกกำลังสองซึ่งมีกำลังมากๆ อย่างเช่นกำลังมากๆ อย่างถ้าเราเป็นหมื่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจนถึงสองยกกำลังหนึ่งหมื่นถูกไหมคะ ซึ่งสองกำลังหนึ่งหมื่นนี่เป็นค่ามาก เพราะฉะนั้นเมื่อเศษหนึ่งส่วนค่ามากก็จะได้ค่าซึ่งน้อยมากๆ อย่างเช่นอาจจะเป็นจุดศูนย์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 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ประมาณเท่ากับศูนย์นั่นเอง ก็เลยได้ศูนย์นี้ออกมานะคะ